Littlezohoro สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Littlezohoro YouTube Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกสาม หรือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ Channel เราใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาราศีตามแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ หากใครอยากทราบวิธีการตรวจสอบนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook Page Littlezohoro นะคะ ก็ Top Post จะบอกไว้ว่าการหาลัคนาต้องทราบเวลาเกิดนะคะ แล้วก็คุณสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ในตามที่โพสต์บอกไว้ได้เลยเพื่อไปเช็คลัคนาของคุณเนาะ แต่หากใครไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ คุณอาจจะดูตามวันเวลาที่กำหนดไว้หน้าคลิปไปก่อนก็ได้นะคะ เอาตามนี้นะ Channel เราเอาตามวันที่นี้นะคะ คุณไปดู Channel ไหนคุณก็ใช้เกณฑ์การแบ่งลัคนาตาม Channel นั้นเนาะ เพราะว่าแขนงของการศึกษาโหราศาสตร์มันก็มีหลากหลายแบบนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีแบบเดียวนะ อ่า แล้วก็คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปการพยากรณ์ดวงชะตาแบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่ไม่ใช่ดวงคุณนะคะ มันเป็นดวงพลังงานโดยรวมของชาวลัคนาราศีกันเนาะ ดาวพุธนะคะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยกลับมาเดินหน้าตามปกติแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ตุลาคมนะคะ ดังนั้นการติดต่อสื่อสารแล้วก็พลังงานในตัวของคุณกันเนี่ยทั้งหลายเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มกลับมาเป็นปกตินะคะ หลังจากที่ อาจจะมีการรวนกันบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความคิดแล้วก็อารมณ์แล้วก็รวมถึงการสื่อสารการติดต่อที่ล่าช้าเกินไป เอาเป็นว่าเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เดี๋ยว เขาก็จะกลับมาเดินเป็นปกติ ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไร เกิดขึ้นในอนาคตหรือติดขัดยังไงนะคะ คุณก็สามารถแก้ปัญหาได้ราบรื่นขึ้นกว่า ช่วงก่อนวันที่ สิบสอง ตุลาคมนี้แน่นอนนะคะ เอาล่ะ ขอไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีกันหน่อย สิบ ใบนะคะ การมาฟังดวงมันไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะ การที่เรารู้พลังงานที่จะกระทบกับเราล่วงหน้าในอนาคต มันสามารถทำให้เราเนี่ยวางแผน การใช้ชีวิต รวมถึงการหาทางออกสำรองหรือการระมัดระวังตัวในบางมุมมองที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้ราบรื่นมากขึ้นนะคะ บางปัญหาที่เราหลีกเลี่ยงได้เราก็ไม่ต้องไปเผชิญกับมันนะคะนะ ใบแรกไพ่ประจำตัวคุณได้ไพ่หกเหรียญนะคะ กลางไหม หกเหรียญ เป็นไพ่ที่ดีมากใบหนึ่งเหมือนกันนะ มันเป็นไพ่ของผู้ใหญ่นะคะกับเด็กนะคะ จริงๆมันก็คือไพ่ sharing มันก็คือการดูแลการแบ่งปันนะคะ สิ่งที่เรามีนะคะ เราอาจจะแบ่งปันให้กับคนอื่น เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันอาจจะได้ทำบุญเยอะนิดนึงเนาะ อืม ทำบุญกับเด็ก ทำบุญกับแม่และเด็กอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ใบที่สองคือไพ่พระนะคะ เห็นไหมอยากให้เห็นไพ่ด้วย เผื่อบางทีบางท่านอาจจะเห็นแมสเซจพิเศษจากไพ่ที่เขาอยากจะบอกคุณคนหนึ่งคนเดียวนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่สองไม้เท้า สองไม้เท้าก็เป็นไพ่ partner หุ้นส่วนนะคะ แต่ว่าดูเป็น partner หุ้นส่วนที่มีความคิดที่สวนทางกับเรานะคะ ดังนั้นการทำงานนะคะ ในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีกันย์อาจจะต้องใช้วิธีที่ประนีประนอมนิดนึงนะคะ ในการเจรจาหรือเสนอความเห็นหาข้อตกลง ใจเย็นๆนิดนึงนะ ค่อยๆใช้เหตุผล นะคะ แล้วก็ใบถัดมานะคะ เป็นไพ่ King of Cups นะคะ เป็นพลังงานธาตุน้ำนะ เป็นพลังงานของการคิดสร้างสรรค์ความใช้ การใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ นะ ใบถัดมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune ใบถัดมาเป็นไพ่ The Star เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะใบนี้ อืม แล้วก็ใบถัดมาเป็นไพ่สองถ้วยว้าว สองถ้วยออกมาติดกันเลย ในสองราศีเลยนะ คุณมีโอกาสเจอคนถูกใจนะคะ เนี่ยพลังงานความรักจะอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ มากขึ้นเนาะ Page of Wands นะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้า การใช้ความคิดสร้างสรรค์หรือสิ่งใหม่ๆเนี่ยก็จะเริ่มเข้ามามีผลกระทบกับชีวิตคุณเหมือนกัน ใบถัดมาเป็นไพ่ Lovers นะคะ มาและมาทั้งรักมาทั้งเลือก ใครจะได้รักใครจะได้เลือก หากคุณอยากเลือกนะคะ คุณก็จงเป็นคนเลือกนะ อย่ารอให้ใครมาเลือก เอ้าใบสุดท้ายจบด้วย Magician น่า พลังงานดาวพุธก็กลับมาแล้วจริงๆ มาดูกันนะคะ เรื่องแรกเรามาพยากรณ์กันเรื่องของการงานก่อนดีกว่า เดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานประจำการงานของคุณจะเป็นไปได้เรื่อยๆนะคะ partner หุ้นส่วนคุณเนี่ยอาจจะมีความเห็นที่ไม่ค่อยตรงกับคุณเท่าไหร่ ในบางคนหรือหลายๆคนเนี่ยนะคะ อาจจะเจอ partner หุ้นส่วนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงความคิดกำลังดีนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองสูงมากบางทีเขาอาจจะเสนอความคิดที่มันค่อนข้างสุดโต่งไปนิดนึงนะคะ บางทีก็ให้โอกาสเขาได้อธิบายหรือให้ได้พูดออกมาบ้างนะคะ แต่ว่าคุณสามารถจัดการได้นะ ค่อยๆไกล่เกลี่ยนะคะ อย่างน้อยก็ประนีประนอมกันได้อยู่เนาะในเดือนนี้ ใจเย็นๆคุยกันนิดนึงเนาะ ก็จะหลบเลี่ยงการปะทะการกระทบกระทั่ง เขาเรียกว่าไงบางทีแบบเถียงกันหัวชนฝาในห้องประชุมนะ บางทีมันจะจบไม่ลง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณใช้ความคิด เขาเรียกว่าไงดี ความใจเย็นๆน่ะใจเย็นๆนิดนึง แล้วก็ค่อยๆเกลี้ยกล่อม ค่อยๆพูดจากันนะคะ อารมณ์อร่วยกัน มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยวาทศิลป์ของคนราศีกันเนี่ยเอาอยู่อยู่แล้วนะ เนี่ยพอไพ่จบเป็นไพ่ Magician Magician เป็นคนที่มีศาสตร์และศิลป์ในตัวสูงมากนะคะ สามารถพลิกแพลงใช้ทุกอย่างรอบๆตัว ใช้สิ่งที่เรียนรู้ณปัจจุบันวันนี้ หรือ ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดนะคะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเป็นอย่างดี โดยเฉพาะเรื่องของวาทศิลป์ การพูดการจานั่นเอง เดือนนี้นะคะ มันมีความเขาเรียกว่าการงานจริงๆ ถ้าไม่นับเรื่องนี้นะคะ ส่วนใหญ่อะการงานของคุณก็ไปได้ดีเหมือนกันนะ ยังทำได้ ยังเอาอยู่จัดการได้หมดเลย คนที่ทำกิจการส่วนตัวนะคะ จริงๆอะ บางทีเรื่องราวของการติดต่อกับลูกค้าหรือซัพพลายเออร์บางทีมันอาจจะมีการล่าช้ามีความเข้าใจผิดกันไปได้บ้างเหมือนกันนะ บางทีสิ่งที่คุณคาดหวังอะอย่าอย่าไว้วางใจนะคะ อย่าไว้วางใจสถานการณ์จนไม่ตามไม่อะไรเลย ลูกค้าหรือเงินที่คุณวางบิลไว้ที่คุณจะต้องไปตามเก็บเงินเนี่ย คุณก็อย่าปล่อยวางไว้แล้วคิดว่าเขาจะให้นะ แต่ในบางคนเนี่ยบางทีเขาอาจจะขอเจรจาแล้วจ่ายครึ่งเดียวก่อนก็มีนะคะ เพราะมันมี มีคนเช็ดเหงื่อมีคนร้องไห้นะ บางทีสถานการณ์ที่ หากคุณรอคอยลูกหนี้อย่างเงี้ย คุณก็จะไปเก็บเงินเขาได้ไหม ได้นะคะ แต่บางทีอาจจะไม่ได้ทั้งหมด แต่เขาไม่ได้ชิ่งคุณนะ คุณอาจจะเก็บได้แค่เป็นบางส่วนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ธุรกิจส่วนตัวมีอะไรอีกไหม กับ partner หุ้นส่วนมีจุดที่ต้องระวังตรงนี้นิดนึง แล้วก็อย่างอื่นไม่ต้องระวังนะคะ หากใครคิดจะ launch สินค้าใหม่ เปิดโปรโมชั่นใหม่ เปิดตลาดใหม่ ก็เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งปล่อยเต็มสูบมากนะคะ คิดว่าปล่อยแล้วขยักไว้สักนิดนึงดีกว่า คือมันมีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังได้นะ แต่ไพ่ด้านบนมันยังเป็นไพ่พระอยู่เลย ดังนั้นทำอะไรให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ตามศีลธรรมนะคะ ก็จะมีความดีงามเกิดขึ้นกับคุณได้นั่นเอง ใครที่ทำธุรกิจแล้วมี partner หุ้นส่วนเดือนนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ขอให้ ขอให้คุยกันดีๆนะ ที่เหลือไม่มีอะไรน่ากังวลเลยนะคะ พอไพ่จบมันเป็น Magician นะ ไกล่เกลี่ยกันได้อยู่แล้ว แล้วก็หากใครที่มีสถานการณ์ติดขัดในที่ทำงานนะคะ ในเดือนนี้มันจะค่อยๆผ่านไปได้ด้วยดีนะ สถานการณ์มันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี ในบางท่านคุณอาจจะมีกัลยาณมิตรนะคะ เข้ามาช่วยเกลี้ยกล่อมให้คุณ ได้นะ อืม แล้วก็ เขาเรียกว่าไงดี เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะคะ หากมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณสามารถให้อภัยกันได้นะคะ บางทีคุณควรให้อภัยกันนะ นะ ในประเด็นคนที่คุณมีคอนฟ lict หรือมีความขัดแย้งกันเนี่ย บางทีมันก็เกิดขึ้นเพราะอารมณ์แค่ชั่ววูบเท่านั้นเอง มันไม่มีเรื่องใหญ่อะไรที่คนกันจะต้องมากังวลในเดือนนี้เลยนะคะ ธุรกิจส่วนตัวมีอะไรอีก ธุรกิจนำเข้าส่งออกการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะ มันยังสามารถทำอะไรได้ มันไม่ถือว่าติดขัดทั้งหมด แต่ว่าคุณก็อย่าคาดหวังอะไรที่มันแบบก้าวกระโดดมากนะคะ บางทีค่อยเป็นค่อยไป ความสำเร็จมันก็ยังพอมีมีลุ้นอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าทางจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่ามันยังพอมีหนทางที่เราจะทำอะไรได้ เราขยับขยายได้บ้างนะคะ เอาตัวรอดได้บ้างอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีอะไรอีก อืม ในเรื่องการงานก็จะมีประมาณนี้ก่อน แล้วก็ไปที่เรื่องการเงินกันบ้างเอ่ย การงานเหรอ หากใครเอาลืมพูดถ้าหากใครอยากได้งานใหม่นะคะ บางคนนะคะอาจจะได้มีโอกาสได้งานใหม่เหมือนกันนะ มีโอกาสได้งานใหม่แต่คุณจะต้องแสดงศักยภาพออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่า จะว่าไงดี สถานการณ์อย่างเงี้ยคุณต้องทำตัวเองให้ outstanding นะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะไปเจอบริษัทที่เขามีตัวเลือกอยู่แล้วสองคนนะเขาอาจจะมีคุณนะคะ แล้วเขาอาจจะมีอีกคนอยู่ในนั้น ดังนั้นคุณต้องทำตัวเองให้ outstanding มากๆ แล้วคุณถึง มีโอกาสที่จะได้ใช้นะคะ แล้วก็ได้ตำแหน่งงานนี้ไปนะคะ ผู้ใหญ่เขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสอยู่แล้ว แต่เขาอยากให้โอกาสคนที่เป็น the star คนที่เป็นแบบ best one fit เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ คนที่น่าจะเหมาะสมที่สุดสำหรับองค์กรของเขานะคะ ดังนั้นคุณต้องทำตัวเป็น magician สำหรับองค์กรของเขา คุณก็มีโอกาสที่จะได้งานนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่ากงล้อของโชคชะตามันหมุนมาแล้ว นะคะ คุณก็เกาะกงล้อแล้วก็กระโดดขึ้นนะคะ แล้วก็ไปกับกงล้อนั้นเลยนะคะ แต่ว่ามีสิ่งพิเศษอีกอย่างหนึ่งหากคนที่หางานใหม่เนาะ คุณอาจจะต้องใช้ relationship ช่วยนิดนึงนะคะ เนี่ย ไพ่มันมาอย่างนี้เนาะ งานใหม่เนาะ แล้วก็ Two of Cups Lover เนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่ของสัมพันธภาพ ก็ไม่เชิงว่าเด็กเส้นนะ เพียงแต่ว่าหากคุณมีคนแนะนำหรือว่าคุณมี reference เนี่ย มันก็มีโอกาสได้มากกว่านะคะ อืม แบบนี้มากกว่า ให้เพื่อนคนในแนะนำก็ได้ อันนี้คุณก็มีโอกาสที่จะได้เช่นกันนะคะ อืม หมดแล้วเรื่องการงาน เรื่องการเงินนะคะ เดือนนี้นะคะ การเงินคุณก็ไม่ได้ถือว่าลำบากนะ มีกินมีใช้ แล้วก็มีความสุขสบายนะคะ มีเหลือเก็บนะคะ ก็มีความ เขาเรียกว่าจัดการการเงินได้อยู่แล้วนะคะ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆเนาะ แต่บางทีเนี่ย มันต้องระมัดระวังการใช้เงินตามอารมณ์นิดนึงนะ มีการระมัดระวังการใช้อารมณ์นิดนึง ก่อนที่คุณจะใช้จ่ายไปมากกว่านี้นะคะ ตอนที่คุณได้เงินมาคุณควรที่จะแบ่งไปทำบุญบ้างเนาะ อย่างน้อยก็หรือแบ่งไปเก็บก็ได้นะคะ แต่พูดง่ายๆว่าเก็บก่อนใช้หรือวางแผนก่อนใช้ มีการทำบุญไปบ้างนะคะ นิดหน่อยไม่จำเป็นต้องเยอะนะคะ มันเหมือนเป็นการแก้เคล็ด คุณจะได้ไม่ต้องเอาเงินไปใช้กับสิ่งอื่นมากมาย จนเกินไปนักเนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สำหรับธุรกิจส่วนตัวการเงินก็ค่อนข้างโอเคนะ โอเคแปลว่าอะไร มันมี The Star เนาะ แล้วมันก็มีไพ่ Wheel of Fortune เข้ามานะคะ คือ Wheel of Fortune มันก็คือดูดูเหมือนมันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะโอกาสที่ดีมันมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้หากใครเห็นช่องทางในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่เนี่ยนะคะ บางทีมันอาจจะเป็นสองช้อยพร้อมกัน หรือคุณอาจจะมีหุ้นส่วน บางคนอาจจะมีสองงานหรือทำสองงานพร้อมกันได้นะคะสำหรับคนกัน หรือมีรายได้สองทางก็ได้มันเป็นไปได้นะ The Star หากใครคิดจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ซึ่งมันเป็นงานที่สองขอให้คุณได้เริ่มลงมือทำได้เลย คุณจะได้เงินมาแน่นอนด้วยความสามารถของคุณนะคะ คุณทำได้ ขอให้คุณทำเลยนะ ไม่ค่อยมีอะไร ไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวล นะ ไม่ใช่ไม่ค่อยมีเงิน มีนะคะ มี มีเงินเข้ามานะคะ แต่ว่าอย่าอยู่เฉยๆนะ ต้องพูด ต้อง action ต้องไปไขว่คว้า Magician ก็คือ manifest เนาะ ทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆ มูอย่ามัวแต่คิดนะ เอาความคิดสร้างสรรค์มา make money เดือนนี้เหมาะมาก นะคะสำหรับคุณกัน แต่ว่าก็ไม่ต้องเปิดตัวแรงนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ เพราะว่าเป็น Wheel of Fortune ขอให้คุณเริ่มต้น ขอให้คุณลงมือทำนะคะ เมื่อวันเวลาผ่านไปธุรกิจของคุณจะเติบโตได้อย่างมั่นคง แล้วจะมีคนรู้จัก จะมีคนชอบสินค้าและบริการของคุณแน่นอนหากคุณอยู่ในศีลธรรมอันดีนะคะ อ่ะ มาดูเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์กันบ้าง คนโสด คนโสดมีคนเข้ามาไหม คนโสดจริงๆตอนนี้ก็ดูมีความสุขดีนะ มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเอาเวลาของคุณน่ะไปใส่ใจนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะคะ แต่ตอนนี้คุณก็ดูมีความสุขกับชีวิต เขาเรียกว่ามีความพึงพอใจกับชีวิตความเป็นอยู่ประมาณนึงเหมือนกัน แต่คุณก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่ เด็กกว่านะคะนะ แล้วก็อาจจะเจอคนที่ เป็นเพลย์บอยเข้ามาได้เหมือนกันเนาะ เป็นชายหนุ่มนะคะ ที่มีเสน่ห์หรือ ตีว่าเป็นคนอายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่ว่า ถ้าตีตาม character ไพ่เนี่ยก็ สี่สิบห้า บวกเหมือนกันเนาะ แต่ว่าเป็นคนที่ มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ค่อนข้างจัดการได้ดีนะคะ เขาจะดูเป็นคนอบอุ่นมีเสน่ห์นะคะ เป็นรุ่นใหญ่ที่มีเสน่ห์ไม่เบาเหมือนกันนะ คุณผู้ชายคุณก็มีโอกาสที่จะเจอคนที่เด็กกว่าเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเด็กแบบห้าวๆกับโปโลนิดนึงอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าบางทีนะคะ กรณีที่บางคนนะมันจะเกิดขึ้นกับบางคน บางคนก็อาจจะเจอสองคนพร้อมกันได้เหมือนกัน เพราะว่าเป็นไพ่เลเวอร์นะคะ นะคุณก็สลับขบวนดีๆนะคะ หรือคุณอาจจะมีคนของคุณอยู่แล้วก็ได้นะคะ ที่คุยคุยกันอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เป็นแฟนนะ คุณอาจจะได้คนคุยเพิ่มนะคะ เข้ามาเหมือนกันเนาะ เพราะว่าไปเจอแล้วพอคุยแล้วมันดันถูกใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีการแชร์ริ่งหรือแบ่งเวลานะคะ ไปให้กับคนสองคน แต่คุณก็ยังไม่ได้เลือกใครนะ คนโสดมีอะไรอีกไหม คนโสดถามว่าเจอคู่คนนี้นะคะ สามารถพัฒนาไปเป็นความรักหรือจะได้คบกันได้ไหม ได้นะคะ ขึ้นอยู่ที่คุณเปิดใจ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าหากเขาโสดจริงนะคะ ก็แม่หมอก็เชียร์ให้พัฒนาเหมือนกัน แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามาแล้ว character เขาที่เป็นเจ้าชู้แบบนี้เนี่ยไพ่เจ้าชู้มันขึ้นเนาะ คุณอาจจะต้องดูดีๆว่าพรหมลิขิตอันนี้คุณควรจะเก็บไว้หรือคุณควรจะปล่อยไป แล้วคุณรอพรหมลิขิตคนถัดไปเข้ามานะคะ ก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ แต่มันดูเหมือนมันมีโอกาสสูงมากเลยนะที่บางทีน่าจะเข้ามาสองคนนะ แล้วคุณอาจจะต้องเลือกเนี่ยอาจจะเข้ามาสองคน แล้วคุณอาจจะต้องเลือกนะ เพื่อให้เป็น Two of Cups เป็นรัก เป็นรักที่มันมีแค่คนสองคนน่ะอยู่ในนั้น แต่มันมีไพ่โชคชะตาขึ้นมา แล้วมันก็มีไพ่พระขึ้นมา ดังนั้นไพ่พระเนี่ยออกมาเตือนเรื่องศีลธรรมนะคะ คุณควรจะคบอยู่ในศีลในธรรมเนาะ หากเขามีแฟนอยู่แล้ว คุณก็ไม่ควรไปยุ่ง รอ Wheel of Fortune หรือ Destiny คนถัดไปของคุณดีกว่า อย่าลืมว่าไพ่สรุปคุณเป็น Magician คุณเลือกความสุขให้ตัวเองได้นะคะ คุณเลือกสถานะของความรัก ให้กับคุณตัวคุณเองได้ แล้วคุณก็เลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตเนี่ย ให้มันเป็นไปแบบโปรไฟล์ที่คุณอยากจะให้เป็นไปได้นะคะนะ แต่คุณจะต้องทำอะไรสักอย่างเนาะ แต่มันต้องไม่ไม่เกินขอบเขต คุณงามความดีและวาสนาเดิมของคุณนะคะ สเปคที่คุณเลือกนั่นน่ะ อ่า มาดูคำแนะนำจากไพ่ Romance Angel กันบ้างนะคะ เดี๋ยวนะ ขอกลับไปพูดความรักคนมีคู่ลืมขอโทษนะคะ ความรักของคนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่จริงๆอ่ะ มันดูไม่มีปัญหาอะไรในเดือนนี้ ปัญหาในที่นี้คือปัญหาจากภายนอกนะคะ คนที่รักกันน่ะ โดยรวมแล้วความรักความสัมพันธ์น่ะก็ยังดีอยู่แล้วนะคะ แต่เดือนนี้ มันจะรู้สึกสบายใจมากขึ้น ตัวคุณจะรู้สึกได้ว่าเรามีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น หรือ ตัวคุณเองอ่ะมีเวลาทบทวนและดื่มด่ำความสุขกับความปกติในความสัมพันธ์เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สมมุตินะ คุณจะหากแฟนคุณอยู่ไกลอ่ะ คุณก็จะเข้าใจความรักและหากคุณมีเวลาอยู่ด้วยกัน คุณจะใช้เวลาด้วย อยู่ด้วยกันอย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะคะ หลายๆท่านอาจจะแบบมีการเดินทางไปเที่ยวด้วยกัน นี่ นะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนไปเที่ยวนอกสถานที่เนาะ หลังจากที่เขาปลดล็อกรีแลกซ์มาแล้วอีกรอบหนึ่ง Wheel of Fortune อาจจะมีการไปเที่ยวต่างถิ่น ต่างจังหวัดก็ได้เหมือนกัน เหมือนกับถึงเวลาแล้วนะคะ เพื่อไปกระชับความสัมพันธ์แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันบ้าง แต่ก็อาจจะมีปัญหาในการกระทบกระทั่งเรื่องของความคิดแล้วก็อารมณ์นิดๆหน่อยๆเหมือนกันเนาะ อย่าทำให้มันบานปลายนะ ยังไงความรักของคุณก็เป็นที่ตั้งนะคะ รักกันก็ให้อภัยกันเนาะ อะไรที่มันเป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆก็ให้อภัยกันไปดีกว่าเนาะ ค่อยๆเจรจานะคะ ความรักของคุณยังดีอยู่นะ ไม่มีปัญหา มีโอกาสจะได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็มีความโรแมนติกเพิ่มขึ้นด้วยนิดนึง มีโอกาสนะคะ แต่มันก็อยู่ที่คุณนะว่า เนี่ย โชคชะตาอยู่ในกำมือคุณนะ ใบสรุปคุณจะทำให้มันเกิดขึ้นไหมนะคะ คุณไม่จำเป็นจะต้องรอคอยให้เขามาชวนคุณก่อนนะ บางทีคุณอาจจะเป็นคนเริ่มก่อนก็ได้นะคะ อ้าว Romance Angel ใบแรกบอกว่าเป็น Attraction นะคะ คนโสดนะคะ ได้เจอแน่นอนคนที่ทำให้คุณประทับใจนะคะ You attract You attract romantic love by enjoying this moment fully นะคะ หากคุณได้เจอคนที่คุณถูกใจแล้วนะคะ มันมีแรงดึงดูดเข้าหากันแล้วเนี่ยนะ ใช้โมเมนต์นั้นให้เต็มที่นะคะ ใช้เวลาให้มันมีคุณภาพ อยู่ด้วยกันนะคะ ก็โฟกัส pay attention ที่เขาคนนั้นนะ ไม่ใช่อยู่ด้วยกันแล้วมานั่งก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ไม่เอานะคะคุณนะ คุยกันเนาะ แล้วก็ อันถัดมานะคะเป็นไพ่ Heart to Heart Conversation Honestly discuss your feeling with each other นะคะ ก็ Heart to Heart Conversation หากมีอะไรไม่เข้าใจสงสัยนะคะ ก่อนที่จะทะเลาะกันเนี่ยนะ ขอให้เปิดใจคุยกันนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของความรักเนาะ มันสามารถนำไปใช้กับการเจรจาเรื่องราวที่เรามีปัญหาขัดแย้งกันอื่นๆได้ด้วยเนาะ เช่นเพื่อนร่วมงานเป็นต้น อันถัดมานะคะ reconciliation นะคะ someone from your past is returning to your life นะคะ คนที่คุณเจอเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็น destiny นะ มันเป็น Wheel of Fortune ขึ้นมานะ แล้วพวกคุณสองคนน่าจะมีการทำบุญร่วมกันมาแล้วนะคะ มันก็มีโอกาสพัฒนาไปเป็นคนรักได้สูงเหมือนกันนะ คนกัน destiny คุณมาแล้วนะ นะ เลือกหรือเปล่า แต่เลือกให้ดีนะ เขาอ่ะอาจจะเสน่ห์แรงนะคะ บางที บางทีคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะมีสองคนรักตัวเขาเองก็อาจจะมีหลายคนนะคะ เดือนนี้คนกันค่อนข้างมีเสน่ห์จากความอบอ้อมอารีนะ ประมาณนี้นะคะคุณนะ Reconciliation บางทีการกลับมาในครั้งนี้นะคะ บุญกรรมทำอะไรกันมากน้อยไว้แค่ไหนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะพิจารณาใน chapter ถัดไปเนาะ ยังไงก็ตามนะคะ ขอให้คนกันมีความสุขมากๆนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ